กูจะรอผสมของแล้วกูจะไอ้นี่ให้มึงมึงก็
ผมไม่ติด
เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเอาเนื้อ
อ้อมฝั่งนู้นไปแล้วกันนะ
เฮ้ย
มา
โอ้ย
ปุ่ม
แล้วมึงปาไม่เป็นเลย
ปุ่ม ปุ่มไม่ติด
เอาเนื้อมา เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
we good we good
หม้อกูอยู่นู่น
ผักกับเบอร์เกอร์
ขว้างหม้อมาหน่อย เอาหม้อมา
โอเค
เอาปุ๊บ
เอาหม้อมา
เอาไปเอาไปได้บอลแล้วได้บอลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่ะ โอเคถึงพอดี
เอ้ยขอเออขอขอเบอร์เกอร์ขอเบอร์เกอร์
แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวเหี้ย
กูบอกกูต้องการเบอร์เกอร์
นี่ไงไป
โยนมาดิ
เนี่ย
ไปจาน หยิบเบอร์เกอร์
ไป
ไปจาน ไปจานใส่ไม่เป็นเหรอ
เปลี่ยน control แป๊บ
ไปเอาตรงนู้นไปเอาตรงนู้นไปเอาตรงนู้นผักมึงอะ แล้วมึงโยนไว้แล้วมึงไม่เดินมาให้กูกูจะเอายังไงล่ะ
ต้องการ
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวเลยสัตว์
คลิกขวาคลิกซ้ายมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอเค ตั้งที่ตั้งที่
โอเค
ไปไปไปเต้ยไป
ต้อง
โอเคกูอยู่นี่กูอยู่นี่เดี๋ยวกูต้มต้มข้าวต้มข้าวกับเอาเอาเนื้อมาให้กู
ต้องต้องการปลา
แล้วก็เอาเบอร์เกอร์ไว้ตรงนั้นอันนึงอ่ะเบอร์เกอร์ใส่จาน
ได้
เดี๋ยวมา
กดผิด
เนื้อ
ตั้งติตั้งติเอาเอาข้าวข้าวใส่จานโอเค
แต่ต้องการ cucumber แล้วก็ปลา
เอาเอาเอาโอเค
เช็ด อ่ะเหี้ยเอาสาหร่ายโอ้ยเหี้ยเอาสาหร่ายไว้ตรง เอา
ไม่ดีแล้วนะเยอะแม่นี่
เหี้ยจุกหลบ โอ้ยโอ้ย
เนื้อ
โอ้ย
เนื้อกูอยู่ไหน
มึงเหลือช่องไหม
มึงจะเหลือช่องให้มันทำไม กูไม่เข้าใจ
ตับดิ
standby รอ
กูไปนู่นนะ
ยัง
วัด
<laughs> มันอยู่นู่น
เอ๊บ
คลิกขวาไม่เป็นเลย
ไอ้เหี้ยแตงกวาล่วงแล้วล่วงอีก
เนื้อกูอยู่ไหน
เนื้อเนื้อไม่สุกเนื้อไม่สุก
เดี๋ยวไม่
เนื้อไม่สุกครับ
อะไรผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
เย้ โว้ย
เออ
ชีส
ได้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 
ชีสโอเค
ไอ้เหี้ยไฟไหม้ไฟไหม้
อ่ะ
ใครมันปาใส่กู
อีกแล้ว
<laughs> ใครมันปาชีสใส่กู
อันนี้ เบอร์เกอร์กะหล่ำเบอร์เกอร์กะหล่ำเนื้อชีสเนื้อชีสกะหล่ำ
กู กู กูต้อง เอาชีสไปแล้ว
เบอร์เกอร์ใส่จานเดี๋ยวเบอร์นี้ก่อนฟุบ ฟุบ
ไอ้ายกู on fire
กูออกจากไฟไม่ได้กูโดนขัง
กูสั่ง
กูโดน
เหี้ย
กู
ไฟขัง
กูล้างจานไม่ได้ถังดับเพลิงอยู่ไหน
เอาเบอร์นี้
ทางดับเพลิงขบวน
เอาเหี้ยกูอยู่ล่าง
กูตับของลงหน้าด้วยกัน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูจัดเสิร์ฟให้เนื้อได้เนื้อแล้ว
เอ้ยกูต้องขังเอ้ยกูต้องขังของแท้
เนื้อชีส เฮ้ยกะหล่ำไอสัตว์เอ้ยไม่ได้มะเขือเทศกับกะหล่ำโอ้โอ้ชิต
ล้างจานอยู่ไหนวะ
โอเค
เกิดเกิดขัง
ไม่
อือหน้าเตามาชุดกู
เนื้อเนื้ออยู่นู่นขออีกสักจานเออ
โอ้ โอ้ ติด
ติดติด I'm stuck
ได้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 
อ้าวพวกอยู่ไหน
ได้โอ้โห แม่เจ้าไอ้เชี่ยกูจะออกไง กูจะออกไง
หมายไม่ทัน
เฮ้ยถือว่าได้
เอ้ยเหี้ยได้สามดาวนะ
โอ้สวย
กูยังกลายเป็น
โอ้โห
รีคอน
อะไรวะเนี่ย
โอเค
โอ้โห
คนนี้ครอบคลุมเลยนะ
โอเคละ <laughs> โอเคละชิบหายละ
ข้าวแป้งเห็ดข้าวแป้งเห็ด
โอเคชิบหายละไอ้อะ
เข้าอยู่นู่นเข้าอยู่นู่นเข้าอยู่นู่น
ข้าวอยู่นู่น
เออเออเออกูกูเก็บเขา
หยิบข้าวหยิบข้าวหยิบข้าวเอาใส่ต้ม
เขา
เอาเห็ด
โยนใส่เออ
เห็ดอ้า
อ่ะแป้งเห็ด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 
แป้งแป้งเห็ดเอาแป้งเอา เห็ด
ตักปู
อ๋อมันต้องไปหั่นก่อนหั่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 น
เอาดันดันเอาเห็ดหั่น
หาแล้ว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 
ข้าวหาย
ฮัลโหล
เข้าอยู่นู่นเข้าอยู่นู่นเข้าอยู่นู่นเข้าอยู่ซ้าย
เขาอยู่ไหน
แล้วมึงจะปาอะไรหยิบข้าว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 
เข้าอยู่ซ้าย จ้า เอาเช็ด
อะไรวะเอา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 เนื้อเอาเนื้อ
หวังไว้
เอาข้าวเอาข้าว
ไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าใส่นี้แล้ว
เอาเนื้อไปสับเอาเนื้อไปสับ
เอาเอา
ข้าว
เข้าใส่
เอาเอา
จะจะเอาเอาเอาเนื้อไปสับเอาเนื้อไปสับเอาเนื้อไปสับ
เอาเหี้ย เอาอย่ายก เอาเนื้อเก็บเนื้อได้แล้ว
เนี่ย
เอาเอา
เนื้ออะไรวะ
เนี่ย
เนื้อไป
เอาทอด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 
เออเออเออเช็ดกูกูวางไว้นี่แหละ
หรอเนื้อทันปะวะ
ไอ้เหี้ยนี่กูต้องไปสับไอ้สัตว์ อ้าว
มีเดียมแรมีเดียมแรมีเดียมแรหนี
เติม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 
ไอ้ ไอ้ไอ้เออ
จานเอ้ย
แป้ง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 เอาแป้ง
เอาแป้งเอาแป้งใส่จานเอาแป้งใส่ข้าวเอาเหี้ยเหลืออะไรอ่ะเราเนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อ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 มันมีใครหยิบเนื้อไอ้เหี้ย
หยิบแล้ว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 
เอาเหี้ยกูควบคุมเอง
อือ
ไปไป
ไอ้เหี้ยเด็ก
เอาเหี้ยหยิบเนื้อไม่ได้
เนื้อ
หยิบ
ขยับ
เอาเหี้ยเอาเนื้อ
เนื้อเนื้อ
เออ
ไป
สับเนื้อสับขยับไปเอาเนื้อก่อน
หยิบ
ไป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 
อยู่นิ่ง อยู่นิ่งโอเค
เติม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 เดี๋ยวแล้วเติมเดี๋ยวแล้ว
เอาเนื้อไปทอดเอาเนื้อไปทอด
ถือสิ
เออ
เอาเนื้อไปทอดเอาเนื้อ
เอาไปทอด
เติมไหนเออตอนอยู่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 
ไปทอดลงข้างล่าง ไปหยิบของไปหยิบของ
หยิบไร
ไปหยิบแป้งกับข้าวและไก่
เอาไก่
ข้าวข้าว
เอา ข้าวเอาไม่หมดโอเค
ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะเอาของก่อนเอาของก่อน กูแบบนี้ยากสุดละจริงๆนะ อ่ะปรับ
ไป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 
อ่ะข้าวอ่ะข้าวหยิบหยิบข้าว
กำ เฮ้ยมัน
หยิบข้าว
อย่าอะไรอยู่เลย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 
มึงหยิบข้าวมึง ไก่สับยังไม่ทอดเลยไก่ทอดกูอะ
เห็ดเห็ดไก่
โอเคได้จานละ
และไก่โอเค
หยิบข้าว เห็ดและไก่หยิบไปใช่ไหม
ไก่ใส่แป้งใส่จานโอเค มีแป้งอีกอันจาน
หยิบละจัดการ
โอเค
โอเคขนมก็ได้
เรียบร้อยสองอัน
เห็ดเห็ดรอยยิงชนไก่ไปสับ
เอาเห็ดยิงไปก่อนมึงเอาเห็ดยิงไปก่อน เออ
ครับ
รีบปรับลงไปหยิบข้าว
ต้องการเนื้อ
ยิงไก่
เห็ดเห็ดเห็ดเสิร์ฟได้โอเค
เรียบร้อย
โอเค
ขึ้นไปสับ
มึงช่วยปรับ
สับสับเสร็จยิงลงข้างล่างรอเรายิงลงล่างโอเคสวย
ยิงลงล่างเลย เออ
เก็บเกลือจานด้วย
ไก่ไก่สุกไก่สุกเสิร์ฟไก่ได้
อ่ะฮะ เสิร์ฟให้ ปัด
เสิร์ฟไก่โอเค
หยิบจานมา
เสิร์ฟแล้วเอาจาน dirty มาแล้ว
อัน dirty
วางไว้นี่ก่อนแล้วกันให้แกฝากล้างด้วย
ล้างเองแล้วขึ้นไปหยิบแป้งใส่ข้าวโอเคเอา
โอเคไม่ใช่เกณฑ์
หุงข้าว
โอเค
สอง
โอ้ยเอา
เอาจานไปล้าง
จานหยิบแป้ง
แป้งเรียบร้อย
แค่พอแล้ว
หยิบเนื้อ
เนื้อเอา
แป้ง
ต้นไก่ ตัด
แป้งใส่ข้าว
คือเราจะเป็นต้องการไก่เพราะเนื้อเรามีแล้ว
เอานี่ละโอเคข้าวต่อไปก่อน
เอ้ย
เสิร์ฟแล้วเหลืออะไรแล้วกัน จานไปล้างก่อน
เอ้าชิต
หยิบของเลยหยิบของเลย
เห็ด
หยิบแป้งด้วยหยิบแป้งด้วยอย่าลืม อ่าชิต ได้ละ เสิร์ฟ ไม่
โอ้ no no have จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปล้างต่อถ้าจะซื้อข้างบน ล้างเลยล้างเลย
เตรียมแป้งเรียบร้อย
ได้ไก่สองอันละ
เรียบร้อย ขอแยกไปเก็บข้าวก่อน
เออ เก็บแล้วหนึ่ง
เอาโอเค ไก่เตรียมไว้
ชิดมาเลย
เป็นชิคเก้น ไก่รอยิง
วางไว้ก่อน
จาน
การให้ข้าวนี้ ตบหน่อยเกณฑ์ thank you วางจานล้าง
ใส่จานเสิร์ฟได้ เอาจานไปล้างจานล้างเสร็จเดี๋ยวเอาเอาของไปเสิร์ฟ
แล้วกันเห็ด
อุ้ย
ทำสวยไก่เสิร์ฟได้ใช่ไหม
แต่เสิร์ฟได้แต่แป๊บนึง
เติมได้
ช่างมาก่อน
หยิบข้าวก่อนอืมได้ละเรียบร้อย
ช่างมาก่อนช่างมาก่อน โอเคได้สวย
เดี๋ยวข้าวอันใหม่ขอหัวแค่อันเดียว
ได้ ข้าวข้าวใส่
อ่าชิด
ขอเสิร์ฟก่อนแล้วกัน
เสิร์ฟก่อนก็เสิร์ฟ
จัดการให้
เรียบร้อย
อันมีทาโก้พร้อมเสิร์ฟเลยมั้ง ข้างล่าง
มีทาโก้เสิร์ฟเรียบร้อยต้องการข้าวข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว ตอนนี้ในอีกจานสองจานน่าจะได้อยู่ อืมเรียบร้อย
จ้าเดอร์ตี้
เดี๋ยวเรียบร้อย
เดี๋ยวไม่หันละ We stay still
เย่
เย่ ในที่สุด
ควย
เอาแป้งไปด้วยตรงกลาง
เอาแป้งหล่น
อีกอันหนึ่งชิด
กูอยากกลับบ้านกูกลับบ้านยังไงโอเค
เดี๋ยวการแป้ง เดี๋ยวไม่ถึง สัก
มึงโยนอันที่มันดูผ่านได้
ขอแป้งหน่อยขอแป้งหน่อยขอแป้งหน่อย สวยไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลย หาได้แหละ ตั้งเก้าร้อย ตั้งพันหนึ่งอะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งต้องการแค่สี่ร้อย
โยวีคุก
มีคุก
Fly me to the moon and let me play among the stars.